สวัสดีครับ คลิปนี้ยังอยู่ที่ที งานใหญ่เมืองร้อยเอ็ดครับ รถก็มากกว่าสามสิบคันครับรถดำ ขุดสามทีมครับ ลงที่เดียวกัน เอามาชมเสียบีครับ โอ้ โอ้ ครึ่งหนึ่งเทครึ่งหนึ่ง พอลง ตอนนี้ดินแห้งตัวนี้ เรียบร้อย รถนี้แรงแต่ในงานบุญนี่เนี่ยมาเจอหน้างานจริงๆเรียบร้อยเลย หมดเลย หมดเลยหมดเลย หมดเลย
ล้อหน้ามันจม
มันจมฝั่งนู้นด้วยแล้วนั่น อ่าเดินหน้า ลงไหม ลงไหมลงไหม ลงอีกลงอีก พอขึ้น อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดินหน้าเดินหน้า ยกดำด้วยวะ ราดราด ราดตรงนั้นแหละไปเลย ดินแห้ง ไอ้ตัวนี้ดินแห้งด้วยนี่ ดินมันแห้งเออ แอร์เสียแอร์ เกมไหมรอบนี้ ดูเขาเหยียบคันเร่งไม่ค่อยแรงนะคันนี้แต่เข้าได้สบายเลย พรสวรรค์ โอ้แรงแท้ โอ้กำลังดีเนาะรถนี้นี่ ไม่ต้องเหยียบแรงเลยอะ รถเฟืองท้ายได้เกียร์ได้ก็ ไม่มีปัญหาครับ อีกอย่างต้องดูดินด้วยถ้าดินเราแบกมาหนักก็เข้ายากนะ อ้าวลงก่อน ลงก่อนลงก่อน อ้าวดำไม่ลงป่ะ ดำไม่ลงป่ะ มันนาลงแล้วมั้งหนักหนักหลังแล้วเนี่ย ไม่ลงป่ะ เอา ถอยถอยลองถอยดูถอยถอย พอพอเดินหน้า เรียบร้อยดำไม่ลงครับ เอา เจ้าถิ่นเมืองร้อยเอ็ดครับ รถคันนี้แรงไม่ธรรมดาเช่นกันครับคันนี้ โอ้ สู้เขาสู้เขา กำลังดีมากเลยยอมรับ แรงไม่มี ไม่มีตกอ่ะคันนี้ เฟืองได้ครับ โอ้ สายอู่ช่างอัน อู่ร้อยกันช่างครับ เอา เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อน ดำไม่ลงครับ มันนั่งมันนั่งแท่นแล้วอ่ะ
ยิ่งใหญ่
มันมันนั่งพื้นแล้วอ่ะ
เออจะโดน
อ๋อ
ก้อนใหญ่ๆนี่แหละจะดันดูนี่จะมีแรงหรือเปล่า
ดันลงได้ไหม โอ้ โหถ้าดันลงไม่ธรรมดานะนี่ โอ้
ไอ้วุฒิเลยไปเจ๊หัว เนาะ
โอ้ โอ้
อย่าเลยเอ้ย
ข้าไปวะข้าไป
หาทีเลย
แต่แต่ดินมันไม่แข็งไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เออ
เออนะเออนะ
ทีเลย
เออนะ
เออ เอาลงได้ไหม
ลงลงดู ไม่ลงป่ะ
อ๋อไหล
ไม่ลงครับ ดำไม่ลง เอาเดี๋ยวรอชมกันต่อไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ลุยต่อลุยต่อ รถก็จอดยาวเป็นกิโลเลยอ่ะ หมดครับหมด เดินหน้าก่อน โอ้เรียบร้อยแล้วจบแล้ว ถอยดูถอยดู ไม่ได้ล็อกดำเลย ดำเลย ครึ่งหนึ่งเด้อ เทครึ่งหนึ่งครับ โอ้ลุยต่อลุยต่อครึ่งกระบะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ เอาเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้ว มาลุยครับโอ้โหโอ้ย คันนี้ดินดินดานเต็มคันเลยครับ เอาเออ โอ้อันนี้ ดินแบบนี้ทำทางน่าจะ แข็งแรงดีครับ ดินแห้ง เดินหน้าไป แนวหน้าเข้าครับ
บาเตลงบนมาแน่แล้วจะตันไปปะ เออ ไอ้เจ็บไปรุ่ยสั้นมัน เออ ไก่นำเลยอะไร
โอ้
เอ๊ะโอเคดูกูฟังว่าเลย คอยบ้านมาเลย ไปฟังมูดูมุ้ย
ไปเลย
เอาเชือกไปเที่ยว เอ๊ะต้องเก็บ ไป
ถอยถอย เยอะไม่หมดอีกอ่ะ โอ้ย อู้ดินหนืดมากเลย หนืดสุดๆอู้ โอ้โห เยียงไปแล้ว โอ้มองสะอื้นครับ
โอ้อ่ะชอบมึงเยอะเลย ตายแล้วดู ยกยกยก
ยะ จมเองขึ้นเองครับ เลยมาเลย เย้ เอ๊ะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โห
ใกล้จะนำ
รถก็แรงคนก็แรงครับ
ตองตรงเอง
ขึ้นแล้วกัน
ล้อคืนดิล้อ
เรียบร้อย โอ้โหแรงเว้ย
โอ้ยดักลงกันได้กันได้ อ๋อมันโตพอโต
โอ้โห
อ๋อบนเราบนเรา
เย็บ เย็บ โอ้แรงว่ะโอ้แรงว่ะโอ้ โอ้ โอ้ <laughs> เรียบร้อยเลย โอ้ จมแล้ว รอบนี้ได้เปิดข้างแน่นอน <laughs> เอา พอ ถอยไปนู่นนู่น เอา เฮ้ย เอาดำเลย น้ำไหมหน่อย น้ำ ตามกันมาครับ สายเขียว เรียบร้อยไหม รถไม่แรงนี่อยู่ยากครับ อ๋อสตาร์ทไม่ติดเลย โอ้ ใช้ได้อยู่ครับ โอ้